หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าที่อัดบูชตัวนี้นะครับ จะอัดของงานจีนได้ไหมครับพัดลมงานจีน นะตัวนี้แล้วก็ มันใช้งานยังไง หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา ทำการอัดให้ดูครับ โดยตัวนี้จะเป็นของงานจีนครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลม 18 นิ้วอุตสาหกรรมครับ เดี๋ยว ตอนแรกเราจะตัวนี้สปริงแข็งครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสปริงแข็ง เดี๋ยวเราก็จะเอาสปริงออกก่อนตัวนี้ รุ่นนี้จะเป็นสปริงแข็งนะครับ ผมจะใช้ไขควงแบนครับ ค่อยๆงัดออกเลย แข็งมากครับสปริงรุ่นนี้ เดี๋ยวค่อยๆงัดออกนะครับ
พอ5 นาที เออ เอาไม้มา ไม้จะโค้ไหม
งัดออกเลยครับ
ฮะ
งัดรอบๆครับ
เฮ้ย เอาไม้จะคุยไหม เอาไม้ไหม จะกินเหล้าดีไม่ไหม
นี้จะเป็นแบบสปริงแข็งมากครับรุ่นนี้ พอเรางัดออกมาแล้วครับนี่ คือสปริงมัน เป็นสปริงแข็งครับรุ่นนี้ รุ่นแข็งนี่ ผ้าสักหลาดนิดเดียวครับตัวนี้ บูช ผ้าสักหลาด ทำความสะอาดก่อนครับ
ของทำไมล่ะเนี่ย ดูหน้า
ผ้าสักหลาดผมจะใช้สำลีแบบนี้นะครับ ตอนอันดับแรกก็เอาน้ำมัน หยอดตรงเบ้านะครับ ใส่ตรงเบ้า ฉีกสำลีใส่แบบนี้เลยครับ นี่ใส่ก่อน นี้ก่อนเลย ก็ใส่ประมาณ1ก้อนครับ แล้วแต่เราเลยว่า ชอบใส่เยอะใส่น้อยครับ สำลีหรือใส่เข้าไปเลย น้ำมันมันเยิ้มออกข้างหน้า แบบนี้เลย แล้วก็ หยอดน้ำมัน อีกรอบหนึ่งครับ ก็ทำการใส่บูทเข้าไปแบบนี้เลยครับ รุ่นสปริงแข็งนี่สปริงเดิมๆของมันเลยครับตัวนี้ นะ แล้วก็ใส่ไว้แบบนี้ แล้วก็ที่อัดบูท สอดมาจากข้างล่างนะครับตัวนี้ แบบนี้เลย ข้างล่างแบบนี้ครับ แล้วก็เอาท่อ ใส่ไปเลยครับนี่ ปึ๊บ วิธีการใช้งาน แล้วก็ เอาน็อตตัวเมียหมุนไปแบบนี้เลยครับปึ๊บ ปึ๊บ ขยับให้ตรงสักนิดหน่อยครับ แล้วก็หมุน ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ หมุนไปเลยครับนี่ ตึงๆมือก็พอนะครับ ปึ๊บนี่ตึงมือเรียบร้อยแล้ว ก็คลายออก ง่ายเลยครับตัวนี้ ปึ๊บ